โอ้โห
อืม
ปุ๊อะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรมีอะไรตรงนี้
หนูก็นึกว่ามาบ้านเหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ข้างหลังค่ะ
ของพี่
มันเป็นตู้แบบไหนนี่
เพื่อนประตูข้างหลัง
ขอดูได้ไหม
อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งแต่ว่าเข้าข้างหลังมันจะไม่ทะลุกัน
ใส่ดอกไม้ด้วย ใส่ดอกไม้ด้วย
เป็นตู้
ไปทางไหนครับ
ตู้เสื้อผ้าบอต้องเอารถรถ
ไปอ้อมบ้านเหลืองคุณละ
รถเพื่อนอันนี้บอ
มันทะลุด้วยกันได้ไหมต้องอ้อมมาหีบ
โอ
ทะลุด้วยกันได้
้
เขา
หรือเปล่า
เขายังไม่แน่นเขายังไม่ปิดรอยต่อ
สวยมากเลยนะคะนี่
เปิดเลย เปิดเลย
โอ้ ได้ดอกไม้เน็บหูด้วยเฮ้ย
อืม เปิดเลยเพราะห้องนี้ไม่ได้ล็อก
สวย
แล้วดูรถสิมันจะเข้าได้ยังไงอะ
นี่ไง เข้ารูนี้ก็ได้นี่
รถกระบะจอดแบบเนี้ยเข้าได้เหรอ
เข้ารูนี้นี่แหม่
อ๋อ มันมีสมบัติเยอะ ตรงนี้มุมนี้เข้าไม่ได้
อ้อมโน่นเลย อ้อมหน้ารถพี่เสือโน่นน่ะ
สมบัติเพียบเลย
มีไงเข้าทางแอดมินนี่
เข้าได้ป่ะ
ได้ครับ ได้เหรอ
หืม
ตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่
ย่อง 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 ย่องโอ้
บอกมาเบิ่งมุมผิดทำไม
โอ้โห เข้าทางนี้ก็ได้มั้ง สุดยอดมาก อย่าเพิ่งไปนะลูก อย่าเพิ่งไปนะเพื่อนจะยก ตู้เสื้อผ้าสวยนะคะ มีกระจกด้วย มีลิ้นชักสามอัน มีลิ้นชักสาม
มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนไปแล้ว
นี่ มีกระจก มีลิ้นชัก
เพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนเดี๋ยวดูดูข้างหน้าเนาะ
ที่ป้าใช้บ้านไปเลือกอ่ะบอก
อืม
ได้แล้ว
เออแกเลือก
โอ
ไปเลือกเมื่อ้วานซืน
ไปดูตู้มาแล้ว
สีสวยเนาะสีนี้เนาะ สีกาแฟ อ้าวมีน้อยหายไปไหนแล้วอ่ะ
มีน้อยโดนกกอกควบคุมแล้ว โดนกกอกควบคุม
ไปอยู่ตรงร่ม
นี่ โดนมากอกใส่หัวแล้วนี่ว้ายดอกไม้รุดหือว่าสันวะ
อืม
หือดอกไม้รุดเลย ไหนเหน็บหูดิ
ขยับมาเร็วลูก
หมออ้อมเหรอ
ต้องอ้อมใช่ไหมคะ โอ้ ตรงนี้รถ
อ๋อถอยก็ถอยสินะ
เอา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 
เอาถอยลงมาถอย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 
ถอยถอยถอยเราเราถอย
เหมือนเบาเนาะ
ไปไป
อืมอะไรอ่ะ
เอ้ยไป
เอา คุณป้าแอนเอาลิงลิงลิงเอาเอาโต
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
คนอยู่บอก
อืม
ไม่มีคน
อืม รถใครก็ไม่รู้ รถใครไม่รู้ไป
โอเค รถลงเสือนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เราตามไปนะ โอ้ยโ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 ยถึงกับเซ เอ้ยอืมได้ไหมได้ไหมลุ้นกันลุ้นกัน
เจ้าเบียดมานะพี่
ฮะ
เจ้าเจ้าเบียดมานะพี่
ได้ไหม
ได้
โอ้ได้ได้ได้
ไปไหมเดินไปไหม
เอากำลังติดเครื่องทำน้ำอุ่น
ตามลง
เดี๋ยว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 มีน้อย บ้านลุงเสือมีก๊อกน้ำแล้ว
โอ้ ยังไม่ได้ประกอบ
แล้วมาประกอบที่นี่โอ้
บ้านลุงเสือมีก๊อกน้ำแล้วเห็นยัง
เข้าได้ไหม
ได้แล้ว
ลองเปิดยังลองเปิดยัง มาดูมาดูมาดูนี่นี่
ลุ้นกันนะคะลุ้นกัน
ลุ้นลุ้นลุ้นระทึก ระวังโดนสายลูกระวังโดนสาย
นี่เปิดดูดิ
เข้าทางนั้นก็น่าจะได้อยู่นะแล้วค่อยไปตั้งข้างใน
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ
เอ้ยเอาปิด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 
ไหนได้ไหม
บอกแล้วนะมาประกอบที่นี่
โอ้โหใช้ได้จริง
เออ
นั่งไม่ได้ลูกนั่งไม่ได้
ตั้งไปก่อน
เดี๋ยวมันจะแตก ข้างล่างเป็นสีเดียวเลย
เดี๋ยวไปเอากระดาษมาห้อง
ตัวรอถือให้น้ำหน่อยมันจะร่วงหมดแล้ว
อ๋อเขาจะเอาอย่างนี้เข้าเลย
ทีนี้เราก็ลุ้นกันนะคะ
อะไร
ตอนนี้ก็
อะไรวะ อะไรวะโอ้ย
นะมีปัญหาเรื่องความสูงนะฮะของประตูนะครับ
กางเกงกางเกงลงกางเกงหลุด กางเกงลุงเนี่ยจะหลุดเลย
เข้ายังไม่ได้นะฮะทางทีมขนส่งต้องหาวิธีนะครับ
เดี๋ยวมีวิธีเดี๋ยวมีวิธีกำลังหาวิธีอยู่
ฝาทิ้งไว้เลยค่ะแล้วไม่ทิ้งหมดแล้ว
หืม
ฝาทิ้งไว้เลยค่ะ
ตายเลยนะ
เราใช้ผ้ารองเนาะมาทำผ้า
เอาหนึ่งข้าวก็กรอบ
ดูวิธีทุกคน
ตรงไหนครับ
อืม
อันเมื่อกี้ที่บอก
ไม่มีไม่มีไม่มีที่หมา
หมูพินกกอก
ลงก็บ่ได้
ปีนลงบ่ได้
ไม่ได้
จะบอกกระโดดลง
บ่แล้วขาจะมาแข็งเลยเก่ง
แตกหักเลยไหม
นี่แหละ เออ เจอแบบแบบถึงจุดแตกหักเลยอืม
เข้าไม่ได้
แบบว่าเขาขึ้นกกอกไปกัน โอ้ ถึงจุดแตกหัก เนี่ยได้มากเลย
พวงจะพวงสามพวง
เออสามพวง
นานแหงล่นไปเรื่อยบาดนี้
อ้าวสามพวงพวงนี่สามหมาก
ตะวันใช้ได้แล้วเหรอคะตะวันใช้ได้แล้วบอก โอ้อะโอ้ น้ำใช้ได้แล้ว เยี่
เจ้าก็ห้องไว้ก่อนเด้อ
นี่นะทดสอบทดสอบน้ำ
ตกแล้วตกถังอะ
อืม อะอะโอ้
น้ำดำยกสูงได้อยู่บ่
อะ น้ำต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าเอาตัวนี้เอามาตั้งไว้มันนี่ก็ได้
เออ ยกยกขึ้นแล้วก็เจ้าก็
เอาทำไมอันนี้ล่ะ
ดึงมา
มันต่ำตัวตัวหนามันสิ
เอาบ่มีแนวฉีดตูดบ่
เดี๋ยวพอมาตั้งซะก่อนแล้วเขาอวยมานี่
นี่ไหม ท่อมันอันนี้ละ
เห็นบ่
ตอนตอน
ดูงาน
ตั้งแต่ให้มันเขาเขามาเล่นอยู่นี่คนเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
น้ำไหลแล้ว
เขาใส่มาว่างเลยนี่
น้ำไหลแล้ว
เอาเอาถอยหลังก่อน
น้ำไหลไหล
จะเป็นทักษะทีมงาน
นั่นไง
หายท่อแตก
หาแนวทางเข้า
น้ำแตกโอ้ยอันนี้คือกับน้ำแตก
ใช้ท่อเก่า
น้ำแตกแล้วบอกเอ้าเอ้า
เรียบร้อย
ก็ลุ้นดูกันจะเอาเข้าได้ยังไง
ท่อเก่า
จะเอาเข้ายังไง
แก้ยาว
เสร็จเหมือนไม่เสร็จเหมือนไม่เสร็จ
แต่ยากเลยเนี่ย
แก้ยากอะตลอดเลย
อ้าว เดี๋ยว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 
เออเตะทันกันยาวเลย
ลุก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 
ถอยไป
ไม่ใช่
โอ้โห
เอาอันนี้มา ไม่ต้องตัดแล้วก็เอาข้อต่อตรงอะใส่นั่นเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
แตกสุดเลย
ถอยยกไปก่อน
มันพอดีเลยนะ
แตกสุดเลย มันสุดพอดีเหรอ
มันแตกนั่นพอดี
ไอ้มันนั่น
สวมไปทั้งหมดนั้นไม่ได้อยู่ไม่อยู่อ่ะ
ไอ้มันวางลงก่อนนะ
ไม่พอดี
ข้อต่อตรงสวมชนชนๆกันอ่ะ
ตอนนี้ก็ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะคะกำลังติดตั้งนะคะ
ความแรงแตก
แต่ว่างานเข้าแล้ว
เก่าอะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำแตกแล้วน่ะ
ท่อเนี่ย
ที่ไหน
น่ะ
ทรายเหรอ นี่ไงทรายลูก
ท่อแตกเก่าอะ ท่อเก่านะมันแตก
บอกแม่สิว่าเล่นทรายได้ไหม
น่ะบอกให้เอาท่อใหม่ไม่เอาท่อใหม่
ไม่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 ไปนั่งเลย
เราไม่รู้อ่ะมันไม่มองไม่เห็น มันเรามองไม่เห็นด้วย
ท่อเก่ามันแตก
ส่วนทางนั้นก็
ทางนั้นก็ยังหาปีนความปีนหงายอยู่
ต่อตัว ท่อมันแตก
หาทางเข้าให้ได้สำหรับ
ต่อยากเจ๋งนะ
โอ้มีสายน้ำแล้วด้วย สุดยอดรดผักรดอะไรได้แล้วอืม
เล่นน้ำบ้านลุงเสือมาสันวะ
อ๋อข่าวกอกๆรายงานล่าสุดก็คือ แบบว่าสั่นสะเทือนถึงจุดแตกหักเลย ช่วงนี้นะ เออแบบขึ้นไปแบบมันแบบมันแบบอึ้งทั้งวงการ มันเป็นข่าวที่น่าไอแบบทั่วโลกออนไลน์เขากำลังสนใจอยู่ช่วงเนี้ยนะนี่ ถึงจุดแตกหักแล้วหักมาเอา
หักมา
นี่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ